ก็สิ
ต้มน้ำขี้ส่า
ตำใส่
ต้มน้ำมะขาม นี่ว่าต้องกรองเอาบ่นี่
โลอันนั้นเลย ตักออก
ตักออก ตักน้ำ ตักมะขามออก
ตักมะขามออก ตำใส่
ตำใส่อีก
เข้มข้น
เฮ็ดขี้ส่าบักขามเนาะ
ใส่มะขาม
นี่ผักเพิ่นใส่ อันตรายนะ <laughs> จัดการ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะครับเนาะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดขี้ส่า สูตรผู้ใดนี่บ่แม่นน้อยคือกันได้ 10 ดาวดอก
จ้ะ
สูตรเด็ด สูตรเด็ดๆ แล้วว่ะ อันนี้ก็ใส่นำกันได้สิบ่ ผักเส
จะได้ใส่ก็ได้
บ่ ใส่ อันจะเป็นตากินเนาะ ในผักเครื่อง
ครบเครื่อง
ครบเครื่องนะ ขี้ส่าเพิ่นมีส่ำนี้ ภาษาไทยเขาเอิ้นอีสัง เอิ้นขี้ส่าคือกันนั่นแหละ เอิ้นบ่ง่ายๆ เลย
อยู่ไทยผมบ่เคยซื้อกิน
บ่ บ่มีดอกอยู่ไทย นี่ ตำน้ำมะขาม ต้มน้ำมะขาม ตักเอาอันนี้มา
เทใส่
ตำใส่ ตำให้มันส้มบ่นี่ หรือว่าแนวใด
ตำให้มันส้ม
โอ้
ให้มันครบรสชาติ
โอ้ ให้มันส้ม ต้มน้ำมะขามเนาะ ถ้าเอาตอนมะขามมาตำเนาะ นี่
ครบรส
ใส่หยังเด้แน่เนาะ
ใส่ปลาร้า
มีบ่ปลาร้า นี่ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้านำ มันจั่งสิมีรสชาติแซ่บ
น้ำปลาร้าใส่
ใส่น้ำปลาร้า โอ้ย หอมเลย เปิดออกมา เนาะ ที่ทำขี้ส่า สูตรบ้านๆ สูตรนอนนานอนไร่โลดนี่ ทำกินแก้ง่วงเนาะ
ชิมก่อน
เป็นแต่ละรสชาติ
แซ่บ
แซ่บ เอาใส่ชูรสจักช้อนได้นี่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ตัวนี้ใส่หลายแซ่บหลายตัวนี้
หนึ่งช้อน
สองช้อน
สองช้อนครึ่งเนาะ เอาง่ายๆ นี่ต้องใส่ข้าวคั่วนำ
ข้าวคั่ว
นี่ ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ขั่วหลายๆก็หอม
ใส่ได้หอมได้ข้าวคั่ว เอาแต่ผู้มักเนาะ พริกป่น
นี่พริกขั่ว
ใส่พริกป่นเนาะ
ใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือนิดนึง เนาะใส่เกลือ โอ้ครบสูตรเลยนี่ สูตรเด็ดนี่บอกสูตรเลยบ่หวง
ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งเอาสองช้อนดีกว่า
มักหวานใส่ได้ อ๋อคนให้เข้ากันก่อน
พริกขั่วเฮาบ่ได้เผ็ดอยู่บ่ ชิมเบิ่งอ่ะ
บ่เอาเลย แซ่บแล้วล่ะ
แซ่บเนาะ ใส่นี่ก่อย ตำพริกใส่กัน
นี่เนาะสีสัน น่ากินอยู่เด้นี่ ใส่พริกอีกเพิ่นย้านบ่เผ็ดนี่ มันต้องเผ็ดๆมันจั่งสิหายง่วง
เอาแบบนัวขึ้นมาใส่ นี่ก็ดี
ปลาแดกจักหน่อย ปลาแดกขวดก็ใส่ <laughs> ใส่หยังอีกบาดนี้
โอ้ยก็บ่ทันได้ซอยสามซอยกันติ
นี่ทางนี้
ซอยของแซ่บใส่อันนี้ที่เป็นของที่แซ่บสุด
ผักเกษตร
กระถินอ่อน
กระถินอ่อน นี่ผักเกษตรก็ใส่ได้ กระถินอ่อนก็ใส่ได้ โอ้หนักโลดหม้อใหญ่โลด <laughs> เต็มแม็กโลด เอาเดี๋ยวมีดบาดมือ
พอใจซอย
พอใจผักนี่ ใส่ผักวันนี้ ผักลง เนาะ
มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน
มากินกันเด้อครับ ในเฮ็ดแล้วว่าโอ้ยคือบ่เอิ้นแน่เพราะว่า นี่ คนแน่เนอนบัดนี้เนาะ
โอ้ อ๋อ พอดีได้ผักกับน่ะ
พอดีเลย
พอดีเป๊ะ
เทศกาลกินผัก
มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ
น่ะ โอ้ เต็มแล้วเนาะ
ซอยผักหมูค่ะ
พอดีแอร์สั่น
มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ ฮู้จักห้องข่อยก็มาโลดเด้อ
ไปเฮ็ด
มานั่งเบิ่งข่อยกินก็ได้
มานั่งเบิ่งข่อยกินก็ได้ว่าติ
มานั่งเบิ่งข่อยกินก็ได้
นี่
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวแล้ว เสร็จแล้ว ตักแล้ว หวานนี่ ไป มากินกันเด้อ มีใส่พริกนำ ย่านบ่เผ็ด นี่ ย่านบ่เผ็ด ใส่พริกนำ เอาแบบถึงใจโลด
ว่าถ่ายคลิปแต่เฮิงปานนี้ยังบ่ทันได้กิน
บ่ทันได้
เอา ถ้าเขามาก่อนตินี่ เทื่อเขามาเขาเห็นเฮาถ่ายนะ เทื่อเขามากินนำเฮา นี่ หากินได้ยากได้นี่
อยู่ใกล้
ผู้ใดอยู่ใกล้ อยู่ไกลก็มา
กินบ่ได้ เฮ็ดให้ใหม่ ก็มาเบิ่งข่อยกิน